สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ แม่เมื่อวานนะครับเนาะเลขคุณยายไม่มานะครับ ดันไปออกเลขช่างโดะนะครับเนาะ แม่ถือว่าเข้าสามตัวนะครับเนาะ โอ้ ไม่แน่นะครับเนาะระวังวันวันศุกร์ไว้ให้ดีนะครับวันศุกร์นี่ก็ เลขเลขคุณยายนะคุณแม่ฝันรวยนี่ชอบมานะรายวัน นะครับเนาะ เออ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญซ่อมเมนนะครับแอดก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับก็จะไปสิ้นสุดวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะครับเนาะ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญและก็ฝากผลงานเพลงไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แหมส่วนเลขหลวงตานะครับเนาะก็แอดก็ไปตามแต่ว่าคืออยู่ไกลห้าสิบกว่ากิโลนะครับเนาะก็ยังไปถามคนแถวนั้น ว่าคือไม่รู้จักวัดนะครับเนาะก็ยังไม่ได้เลขนะครับเดี๋ยวได้ตัวไหนจะเอาไปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ สวัสดีครับเยเทค
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่เจอกันนานเลยเนาะ
ค่ะ
มีคนบอกว่า ฝันดีก็เลยมาตามดูหน่อย
จ้า
เออยังไงเนาะเยเทค ไปเลขนี้ไปฝันฝันที่ไหน
ฝันที่บ้านแม่เลขที่เลขที่หนึ่งสี่เก้า
อืม
แม่วันนั้นแกแกตัวแกโตสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะ
ครับ
แต่คืนนั้นระหว่างตีหนึ่ง
อืม
ฝันก็เหมือนว่าฝันว่าตื่น แล้วก็นอนต่อได้ยินเสียงกระซิบ บอกว่าแต่ไม่มากน้อยเดียวแป๊บเดียวว่า
อืม
บอกว่าเก้าศูนย์แปด
อ๋อกระซิบที่หู
จากกระซิบที่หูแต่ไม่เห็นตัวตนเลย
อันนี้ฝันหรือว่าเหมือนได้ยินจริง
ฝันแต่ได้ยินแต่ไม่มีคนบอกแต่ได้ยินเสียง
อ๋อ อ๋อ
กระซิบกระซิบหูบอกว่าเก้าศูนย์แปด
อืม
แต่พอดีวันนั้นก็นอนนอนต่อเนาะ
อืม
นอนต่อก็ฝันอีกฝันหนึ่ง
อืม
ฝันว่าเห็นน้องสาวที่บ้านอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้าเนาะ
อืมอืม
แต่เห็นน้องก็ซื้อผลไม้มาอันหนึ่ง แต่ก็เอ๊ะทำไมผลไม้มันมี
อืม
มันมีรอยอยู่ตรงตรงกลาง ว่าน้องเองอดจุดธูปเลขเบอร์ไหม บอกว่าไม่ใช่
อืม
ที่รอยนี้น่ะ น้องเขาว่าเขาแกะท้องออก
แกะอะไรนะ
แกะท้องออก
แกะทอง
อืมแกะท้องออก
เอา หมายถึงแกะทองยังไง
อ่าแกะ แกะท้องเออเออ
อ๋อทองมันมีทองผลไม้บ่
บอกว่าน้องว่าเขาแกะท้องออก
อืม อืม
ถ้าเออแล้วก็มองอีกทีก็บอกที่รอยที่เขาแกะท้องออกนั้น มันเห็นเลขอยู่ตรงที่วงกลมนั้นสามศูนย์แดงแจ๋เลย
อ๋อเห็นที่ผลไม้เนี่ยนะ
เห็นที่ผลไม้นะ
สามศูนย์
สามศูนย์แดงสีแดงแจ๋เลย
อ๋อ
ก็คิดว่าน้องเขาเป็นคน ทำอะไรที่นั้นบอกว่าเขาไม่ได้จุดธูปนะก็บอกว่าอย่างนั้นนะไอ้ที่รอยนั้นเขาแกะทองออกจากผลไม้นั้น
อืม เอาเข้าใจแล้ว
อืม
คล้ายๆว่าผลไม้ที่เขาไปเซ่นไหว้เขาเอาแผ่นทองแผ่นทองไปปิดใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นทองก็ว่าเขาแกะทองแบบทองแบบเราใส่อะไรทองอ่ะ
เอาแล้วเอาทอง
เส้นทองเส้นอะไรงั้นอ่ะ
ก็เอาทองอะไรไปอยู่ในเส้นในผลไม้
ก็ไม่รู้ก็บอกว่าเขาแกะทองออกไม่รู้ทองเส้นแบบไหน
เหรอ แอดเข้าใจว่าเป็นแผ่นทองที่ปิดในผลไม้ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่เขาว่าทองทองที่เราใส่ว่าทองอย่างนี้นะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าอย่างนั้นอ่ะไม่ใช่ เนาะ
ก็เห็นเลยใช่ไหม
แล้วก็มองไปเห็นน่ะที่รอยตรงนั้นที่ผลไม้ก็เห็นเลขสามศูนย์แดงแจเลย
อืม เห็นเป็นสีแดงเลย
สีแดงเลย
อืม
นี่คือฝันที่บ้านสองฝันเนาะ
เออเออ
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้านั่นแหละ
อืม
แล้วกลับมานอนที่บ้านที่บ้านตัวเองน่ะเมื่อคืนนี้น่ะ
อืม อ๋อ
คืนวันวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
อืม
คือว่าสองฝันสามฝันก็ยังว่าก็ไม่รู้ก็เห็นอย่างนั้นเนาะ
อืม
วันที่บ้านเรานี่เราเดินไปไหนเนาะไปทางรถถนนใหญ่ ไปเห็นคนกำลังเยอะแยะที่ตามถนนน่ะ
อืม
ก็เดินตัวเองก็ซื้อปี๊บถือปี๊บไว้เดินตามทางไปมีคนก็บอกว่า ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่าคนเห็นคนเขานั่งเยอะแยะเนาะ
อ๋ออยู่ตามทางเหรอ
ตามทางทางถนนใหญ่น่ะถนนหลวงนี่น่ะ
อ๋อ
ก็พูดกันแซวซะน่ะเราก็เดินถือปี๊บเดินไปตามทางหลวงได้ยินเขาพูดว่า เขาบอกว่าซื้อเลขเลขที่ตัวเองนะคือเขาพูดอย่างนี้ ซื้อเลขบ้านเลขที่ตัวเองนะแปดสาม
อ๋อ
ว่าอย่างนั้นเอง
คือเขาบอกให้ซื้อบ้านบ้านตัวเอง
อืมเออเขาเขาคุยกัน
อ๋อ
เราก็เดินผ่านได้ยินว่าเขาซื้อเลขบ้านตัวเองบ้านเขากับบ้านตัวเอง
อ๋อ อ๋อบ้านเขา
อืม
อ๋อ
บอกว่าซื้อเลขที่บ้านตัวเองแปดสาม
อ๋อแต่บังบังเอิญว่าเลขที่บ้านเขามาตรงกับบ้านนะเช็ค
ตัวเดียว จ้ามาตรงกับที่บ้านดิฉันเด็กเลขที่หนึ่งสามแปด
อ๋อ
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเก้านี่แหละ
อืมอืม
ระวังตีสี่
อืม
จ้าก็มีแค่นั้นแหละ
อืมเดี๋ยวนะแอดเรียบเรียงนิดนึงคือไอ้สอง
สองฝัน
สองสองเลขแรกสองฝันที่ว่ามากระซิบแล้วก็ฝันนั่นก็คือไปเฝ้าไปเฝ้าแม่ป่วยเนาะ
บ้านแม่ จ้าแม่ไม่สบาย
และบ้านแม่ก็ไม่ใช่บ้านใครที่ไหนบ้านเจ๊แว
จ้าบ้านแม่จ้า
ใช่ไหม โอ้ไม่แน่เจ้าที่เจ๊แวบ้านเจ๊แวอาจจะมาให้โชค
จ้า แล้วก็ไม่รู้เนาะแล้วกลับมาบ้านตัวเองคืนนี้ยี่สิบเก้า
เออเออ อืมอืม
ก็เลยได้ทางนี้อีก
อ๋อ
บ้านเลขที่เจ้าของตัวเอง
เออ
แต่ตอนนั้นไอ้นั้นก็บอกว่าซื้อแปดสามว่ามันตรงกับบ้านเลขที่ฉันน่ะว่างี้อ่ะ
เออเหรอ
มันบังเอิญจริงๆว่างั้นน่ะ
อืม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 
จ้า
โอ้ก็แค่นั้นเนาะ
จ้าแค่นั้นแหละ
โอ้อาจจะมีแต่จริงๆแล้วไอ้ศูนย์แปดกับสามแปดก็ใกล้เคียงกันเนาะ
จ้าเก้าศูนย์แปดก็ใกล้เคียงกับแปดสามนั่นแหละ
อืม เออเออเออเนาะ
ก็สามศูนย์
อืม
มันสามเลข
เนาะ
จ้ามันสามเลข
อ๋อ เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณยายเทคนะครับ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะที่มาร่วมบุญซ่อมเมนกันตอนนี้นะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับก็อาจจะมีหลายฝันซ้อนกันนะครับเนาะ
ฝัน จ้า
เเดี๋ยวก็อ่าละครับยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็ขอบคุณนะเทคนะครับที่มาแบ่งปันครับสวัสดีครั
จ้า สวัสดีค่ะขอให้เฮงรวยๆเด้อ
บ
เอฟ ซี ทุกคน
จ้า